Is really thick. I'm the leader of the crowd, and my game is really slick. I'm unstoppable, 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 unstoppable. Save your pity for tomorrow when I smash it like a ball in the club, on the news. I'll be rocking like a rock star. Unstoppable, unstoppable,
สวย
unstoppable.
สวัสดีครับอ้าวอีกคนไม่ยอมสวัสดีทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
อุ๊ยตายละคุณพี่คะวันนี้ผมคุณพี่
เดี๋ยว เมื่อกี้เต้นเหรอ
เมื่อกี้เป็นเป็นการโพสท่าถ่ายแบบเฉยๆค่ะตาม magazine
ทำไมอ่ะ
magazine
โอ้เหนื่อยอะครับมันคือมันเหนื่อยตั้งแต่เริ่มเปิดรายการอีกแล้วนะวันนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่แต่วันนี้ชอบทรงผมพี่วุฒิมากเลยเพราะดูเป็นคลื่นคิมหันมากเลยเห็นไหมคะ
ไม่ขึ้นคิมหันอะไรตอนแรกนึกว่าเอ๊ะวันนี้ครอบวิกมาเลย
นี่คือแรงบันดาลใจจากจูลี่แอนดรู
อ๋อเหรอเหรอ
High on the hill slowly go slowly slowly
แต่ละ ยืนกลาง
ฮะ
ยืนกลางโชว์
ไม่ยืนแล้วสวัสดีก่อนเลยดีกว่าครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจริงๆเขาสวัสดีกันไปหมดแล้วเออ
บ อ๋อเหรอสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รายการ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปพบกับความสนุกสนานนะครับในรูปแบบบันเทิงที่มีทั้งสาระและความสนุกสนานนะครับกับพวกเราทั้งสามคนครับ
อืม
กับพิธีกรสุดเด็ดเผ็ดมันอย่างพวกเราทั้งสามคนนะคะคือ เก้ง กวาง
อะไร
อะไร
เลียงผาค่ะ
เออเหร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 อเออเลิศนะเลิศนะเลิศนะ
เก้งมันเป็นยังไงอะไม่รู้จักเก้งเป็นยังไง
ฮะ
เก้งก็คือแบบว่าเป็นแนวแบบออกแมนแมนว้ายแต่บอลอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว คือออกแมนเหรอ
เป็นยังไงอะเก้งเป็นยังไงอะ
นี่คือออกแมนแล้วเหรอ่
เก้ ใช พอพี่เขา
เก้งทำไง
โคเดเล
เออ
อะเก้งทำไงอะ
ฮีฮูเนี่ยเหรอ
เออกวางก็จะเป็นแนวแบบ
ฮะ แล้ววิกแล้วทำผมงี้ออกแมนไหมอะ
ไม่แต่ว่าก่อนคุยกันเอาวิกออกก่อน
หนูรู้ว่าพี่เป็นลุค
ลุกอะไร
look like a woman
บ้า พูดอย่างนี้ดิคนเขาจะงงว่าเราเป็นอะไร
เออใช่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 
เออใช่ใช่เราก็เป็นอย่างที่เห็น
เออ
เห็นนั้นแหละ
เนี่ยแหละ
เออ
ค่ะ
เห็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่
ค่ะ
อืมอยู่
แต่เราก็ดีใจที่เราได้มีโอกาสทำงานกับสัตว์ป่าสงวนอย่างเลียงผา
ถูกต้องค่ะเพราะว่าการเป็นนางแบบไม่ได้เป็นกันง่ายๆค่ะ
อ่ะช่วงแรก เหนื่อยมากเลยรู้ไหมแปลกมากเลยทำรายการมาตั้งตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่เลย
ฮะ คุณจะพูดหยาบ
ทำรายการ
มีเด็กอายุสองขวบสามขวบดูอยู่
โอ้ยอ่ะ ก็โคตรพ่อโคตรแม่ไม่เห็นหยาบเลย
ฮะ
มันเป็นคำ
ไทย
โคตรบิดาโคตรมารดาค่ะ
โอเคโอเคได้ทำงานมาตั้งแต่โคตรบิดาโคตรมารดาไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่โคตรไม่ได้ค่ะต้องเป็นโคตระ
ขอโทษนะขอโทษนะเหนื่อยเพราะอีนี่แหละ
โอ้ย
เหนื่อยมากจับทางมันไม่ถูกเลยว่ามันจะไปซ้ายไปขวาไปหน้าหรือไปหลัง
ไม่แต่
อยู่ดีมันจะมามันก็มา
แต่เนี้ยคือเสน่ห์ของพวกเรา
เออ อ๋อนี่คือเสน่ห์เหรอ
ถูกต้อง
ถามคนอื่นเขาดูยังไม่ได้นี่คือเสน่ห์หรือเปล่าแล้วเขารำคาญไหม
ไม่รำคาญเรตติ้งเท่าไหร่รู้หรือเปล่าตอนนี้
เท่าไหร่
สูงค่
อุ้ย
เท่า
สู
ะ
ไหร่
งสูงหรือศูนย์
สูง
นี่
สูง อย่างเงี้ย
อ่าสูเอาเดี๋ยวหนึ่งสองสามนะกล้องซูมปากเลยเอาปากอย่างเดียวเลยนะแล้วพูดคำว่าสูงใหม่นะหนึ่งสองสาม
สูง
แล้วปากอันนี้กล้องมาแล้ว
อื
อุ้ยนี่เขากำลังจะให้เป็นพรีเซนเตอร์ฟันซะหน่อยไม่ไหว
ม
ฟัน
ปาก
แล้วล่ะ
สวย
อืม
อ่ะช่วงแรกอ๋ออัปเดตต้องพูดแล้วคุณจะกดโทรศัพท์ไปไหนเนี่ย
ค่ะ ไม่ค่ะ คือก่อนที่เราจะเข้าเอ่ออัปเดตข่าวเผอิญเมื่อวานเนี่ยได้มีโอกาสเจอกับพี่สาวสุดที่รักนะคะ
อืม พี่สาวคุณคือ
คือ
คุณใหม่เจริญปุระ
เอาเห
อุ้ย
นะคะ
รอโอ้โหย
นี่คุณใหม่เจริญปุระยอมคบกับคุณเลยเหรอ
ดิฉันน่ะเต้นให้เขาตั้งแต่ควักหัวใจนะคะ
เหรอเหรอไหนลองสิ
แล้วเต้นสิ
แล้วก็
อ่ะเต้นสิควักหัวใจควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
เต้นกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปร้องแทนเขาให้เขาร้องเองอ่ะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
ไม่เอา
ร้องเอง
หนูเป็นคน
ร้องเอง
ไม่ขอกล้องซูมดิฉันอีกนิดนึงค่ะ
เห็นไหมเวลาจะให้ทำก็ไม่ทำ
เออท่านทำไมแกไม่เอากล้องของแกมาอันนึง
พอดิฉันเป็นคนไม่กล้าแสดงออกค่ะ
ท่านเธอชอบเรียกเอากล้องไปจากคนอื่นเขาตลอดเวลาเลยนะอีนี่ทีหลังเอามาเป็น่อีกกล้องหนึ่งเลยต่างหากอ่ะ
นี ไม่จะบอกว่าพี่เขาฝากยินดีกับพวกเราทั้งสามคนที่ได้มีรายการนะคะแล้วก็ก็
อื มขอบคุณครับ
คือตอนนี้จริงๆติดต่อพี่เขาไว้แล้วก็พี่เขาบอกว่าเขาอยากมามากๆแล้วก็กำลังพยายามจะดูคิวอยู่ซึ่งคิวพี่ก็ค่อนข้างรัด
อืม อืม อืม
ตัวทีนี้เขาก็เลยฝากข้อความมานะ
อ๋อโอเคโอ
เมื่อกี้คุณใหม่
คะนะ
เคโอเค
เจริญปุระใช่ไหมที่
คะ
นี่เขาจะออกมาออกรายการเราด้วยเหรอ
พูดอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ปีไหน
ปีนี้แหละพี่ก็
มีเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละค่ะ
อ่ะฟังเสียงสิ
เดี๋ยวสักครู่นะคะกำลังกำลังโหลดอยู่
น้องใหม่บอกว่าไงอ่ะ อุ้ยแต่ละโทรศัพท์
แต่ละโหลดนานจังเลยอ่ะ
โทรศัพท์ตัวเองไม่ทันสมัยเลยอ่ะท่านนี่ตกลงจะได้ออกอัปเดตไหมเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าข่าวแล้ว
นี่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 
เร็วไหนสิ
มือสั่นเลยสิ
ใช่โฮเดเลฮีฮูสิ
สวัสดีค่ะ ใหม่เจริญปุระนะคะ อ๋อแล้วอย่างนี้เรียกว่าดีเหรอ อ๋อแล้ว
เอ๊
โอ้ต้องขอบคุณพี่ใหม่จริงๆนะ
ใช
นะค
คะเป็นเป็น
่
ะ
เป็น symbolic เป็นของรายการเลยนะอ๋อเหรอเนี่ย
ใช่เผอิญพี่เขาเผอิญ่พี่เขามีเพลงนี้เหมือน
ใช ใช่
เออ
กัน
อ๋อเหรอแล้ว
ใช่เออ
ค่ะ
เขาก็ร้องเพลงนี้ให้พวกเราเลย
ใช่ ตายแล้ว
ใช่
น่า
น่า
ใช่
รักจังเลยน้องใหม่ขอให้เจริญปุระยิ่งยิ่ง
ดีใจอ่ะ ดีว่าดีว่าของเมืองไทยร้องไห้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถูกอ่ะอ๋ออัปเดตเลยนะครับตอนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นระดับโลกเลย
ซูเปอร์สตาร์เหมือนกันเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพ
มากเลยนะครับกับข่าวนี้ซึ่งจากไปเรียบร้อยแล้วนะครับนักแสดงชาวอเมริกันเจ้าของรางวัลออสการ์ฟิลิปซีมัวร์ฮอฟแมน
จาก โอ้
อ๋อเหรอ
จะเข้าประเด็นข่าวแล้วกันนะครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากนครนิวยอร์ก
เอาปกติ
ออกประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ว่าครอบครัวของฟิลิปซีโมฮอฟแมนนะครับนักแสดงชาวอเมริกันเจ้าของรางวัลออสการ์วัย สี่สิบหก ปีออกจากรายการความด้วยความเป็นส่วนตัวจากทุกฝ่ายว่าหลังจากพบศพนักแสดงเนี่ยครับมากฝีมือเสียชีวิตอยู่ภายในอพาร์ตเมนต์ย่านแมนฮัตตันในสภาพเขาบอกว่า มีเข็มฉีดยา ปักอยู่ที่แขวะที่แขน
แขน
อุ้ยตายแล้วดิฉันตกใจคิดว่าปักอยู่ที่บางอย่าง
ปักอยู่ที่แขนคุณอย่าคิดมาก จึงสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจเกิดจากการเสพยาเกินขนาดนะครับ
เมื่อกี้คุณพี่มีวอลแหวนก็มา
นักแสดงและบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงฮอลลีวูดพากันออกมาร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของฮอฟแมนนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจิมแคร์รีเมียฟาโรวิล
เมียฟาโร่นะครับวิลฟอเรล
เออ เออต่อที่คุณ
เควินสเปซี่
เควินสเปซี่สตีฟมาร์ติน
สตีฟมาร์ตินและนักแสดงจากภาพยนตร์ชุด The Hunger Game นำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์นะครับ ซึ่งฮอฟแมน
นำโดยครับนำโดยนำทีมโดยใช
นำโดยเจนนิเฟ่อร์ ลอเรนซ์ซึ่งฮอฟแมนเข้ามาร่วมงานด้วยตั้งแต่ภาคที่ หนึ่ง ก็คือเรื่อง
ภาคที่สอง
ภาคที่ สอง
อืม
เอ๊ะคุณเป็นอะไรเนี่ย
The Cat
แล้วภาคที่สองคือ
The Catching
The Cash for อ่า
Fire
The Catching Fire
The Catching Fire ถูกใช่ไหม
ถูกต้อง
อืมและกำลังอยู่ระหว่างการถ่ายทำภาคต่อไปก็คือ Mockingjay ต่างออกมาแสดงความไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของฮอฟแมนซึ่งรับบทเป็น Blue Star Heath
Plutus Heavensbee
อุ้ยไม่ค่อยสันทัดภาษาอังกฤษอ่ะ
หนึ่งในบทสำคัญของเรื่องนี้ฮะ
อ่า
ค่ะ
ก็ฟิลิปซีมัวร์ฮอฟแมนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบ ตายอ่อนกว่ากู
อุ๊ยตายจริงเหรอคะ
ไอ้ก่อนอ่อนกว่า พวกเราอีกนะ
อ่อนกว่าพี่วุฒิค่ะ
ที่เมือง ค่ะที่เมืองแฟร์ฟอร์ดในรัฐนิวยอร์กนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านการละครจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเมื่อปี
ฮะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากการรับบททรูทันคาโปตี้นักเขียนชาวอเมริกันในภาพยนตร์เรื่องคาโปตี้นะครับ
ล่าสุดขณะที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพบเบาะแสที่อาจไขปริศนาสาเหตุการเสียชีวิต ชีวิตของฮอฟแมนให้กระจ่างว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็พบถุงพลาสติกขนาดเล็กบรรจุผงสีขาวจำนวนมากนะคะซุกซ่อนอยู่ภายในอพาร์ตเมนต์ของนัก
อืม อพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์
อืม
ของนักแสดงหนุ่มใหญ่นะคะ แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยจำนวนที่แน่นอน แต่สื่ออเมริกันแทบทุกสำนักรายงานตรงกันว่าอยู่ที่เกือบ ห้าสิบ ซอง และมีมูลค่ารวมถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามแสนสามหมื่น บาทนะคะ นอกจากนี้ผลการทดสอบทางวิทยาศาสตร์เบื้องต้น Scientist นะคะก็ระบุชัดเจนด้วยว่า
พิสูจน์มาแล้วว่านั่นคือ
เป็นสิ่งที่อยู่ภายในนั้นก็คือ
เฮ
เฮโรอีนเดี๋ยวก่อนนะคะพอหนูพูดคำว่าเฮโรอีนปุ๊บอยากคุณพี่พูดคำว่าออเรอได้ไหมคะ
โรเอ
และสิ่งที่พบ
ไม่เอาดีกว่าพี่พูดเองดีกว่าว่าหนูพูดอ๋อเหรอ
ไม่ หนูอยากฟังพี่ออเรอ
อ่าโอเคโอเคโอเคเอามา
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 โอเคโอเค
และสิ่งที่พบอยู่ในนั้นก็ระบุอย่างชัดเจนว่าคือเฮโรอีน
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ ตายแล้วมันดูสุดฤทธิ์จริงๆค่ะ โอ้โห
เนี่ย
ต้องอีกทีไหม
คนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องอีกทีไหมอ่ะ
คนเนี่ยเขาคงไม่เข้าใจนะคนที่ดูรายการเนี่ย
เขาจะเชื่อไหมว่าเราว่าเรา
เขาคงแบบสงสัยว่าทำไมพวกมึงไม่ซ้อมกันมาก่อนแล้วแบบทำไม
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่มันผิดพลาดบ้างมันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนเรา
จริงเหรอนี่เราทำรายการแปลกๆบ้างไหม
ไม่เอาเอารายการนี้ให้รอดก่อนเถอะอย่าเพิ่งไปทำรายการแปลก
อะไรคะ
ไม่ไงเพราะเราสงสัยว่าคนดูทางบ้านอาจจะถามเราว่าทำไมเราต้องปูพรมเป็นสามเหลี่ยมทะแยงมุมอย่างนี้ไง
ใช่จริงๆมันเป็นเรียกว่ามันเป็นการคิดแบบนอก
เนี่ยไม่เชื่อกล้องลงไปดูพรมสิเนี่ยเ
นะคะ
ทำไมอ่ะ
ห็นไหม
เป็นการคิดแบบนอกกรอบค่ะ
คืออะไรนะ
นอกกรอบ
ฮะ
คุณ
นอกกรอบ
ก่อนที่จะคุยเรื่อง
อ๋อนอกกรอบ
เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะคุยเรื่องพรหมจารีอะไรเนี่ยนะ
อืม
คุยเรื่องข่าวให้คนดูเข้าใจก่อนได้ไหม
อ๋อค่ะ
อ่ะ
ก็คือว่านักแสดง
ก็เสียสรุปความก็คือเขาเสียชีวิตจากการเสพเฮโรอีนนั่นเองซึ่งตอน
อืม
ค่ะ
แรกเนี่ยก็มีที่เขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันว่าจริงเหรอชอบพูดกันไปหรือเปล่าก็ปรากฏว่าเขาก็ค้นพบหลักฐานที่ว่าเป็นผงสีขาวๆเนี่ยไม่ใช่ผงซักฟอก
ค่ะ ไม่ใช่แฟบใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไม่ใช่แฟบนะครับก็คือเฮโรอีน
อืม
อ๋อเหรอ ก็จริงๆมีข่าวอย่างนี้ก็เสียดายคนที่มีพรสวรรค์นะคะเพราะว่า ฮอฟแมนเนี่ยเขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากแล้วก็จริงๆก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเยาวชนที่กำลังชมรายการว่าจริงๆเนี่ยยาเสพติดไม่ได้นำพาเราไปในสิ่งที่ดีนะคะก็ขอให้อ่า to be number one ค่ะไม่ต้อง
อ๋อเหรอ
สรุปความก็คืออะไรรู้ไหมคนเราเนี่ยมักจะโทษ ดินฟ้าอากาศโทษสิ่งแวดล้อมโทษครอบครัวใช่ไหมบางคนก็บอกว่าไปใช้ยาเพราะว่าครอบครัวยากจนไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีแล้วมีโอกาสไปเห็นไปสัมผัสแต่บางคนก็เนี่ยเราจะสังเกตว่านักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากมายในระดับฮอลลีวูดเสียชีวิตด้วยเรื่องของยาเสพติดซะส่วนใหญ่
จะมีปัญหาเรื่องอารมณ์เนาะ
ทันจะต้องไม่เสพยานะ
โอ้ใช่แต่จริงๆหนูเป็นคนไม่ได้ใช้ยาเสพติดนะคะเพราะที่เป็นอย่างเงี้ยคือเป็น
เป็นอะไรนะยาถ้ายาเสพเสพ
อุ้ยไม่ได้ค่ะคุณพี่มันเป็นรายการหนูพูดไม่ได้ เป็นยาเสพติดนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ไม่ก็อย่างอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับคือคนเราเนี่ยพอว่ามันเติบโตในเรื่องของอาชีพของการนักการแสดงแล้วนะครับมันมันก็อะไรบางทีมันหาง่ายแล้วเพื่อนฝูงมันเยอะแยะมากมาย
แต่รู้ไหมรู้ไหม
อืม
เคยไปถามคนที่เขาเสพแล้วเลิกไม่ได้เนี่ยเคยมีโอกาสทำรายการแล้วเราถามเขานะว่าทำไมในเมื่อรู้ไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเองเขาบอกเขารู้
อืม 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 อืม
แล้วเขาก็พยายามเลิกมาหลายรอบ
อืม
แล้วเราเลิกไม่ได้เราก็ถามว่าความรู้สึกอะไรที่มันที่มันทำให้เราหยุดมันไม่ได้เขาบอกว่าอันนี้เป็นคำพูดของเขาเลยนะครับ
แต่เลิกไม่ได้
อืม
เขาบอกว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับ โลกมันเปลี่ยนไปหลังจากเสพยา
มันสร้างอารมณ์สุนทรีหรือเปล่า
แล้วเขาลืมทุกอย่างความทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจทั้งหมดเหมือนเขาก้าวไปสู่ประตูของอีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเราอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันก็คือ
อื ม อะไรสักอย่างหนึ่ง
จินตนาการที่หลอกตัวเองถูกไหม
และในชีวิตของพวกเราเนี่ยถามกันตรงๆสมมติเคยมีคนมาชวนเชื่อเรามีคนมาชวนพวกเรา
แนะนำ
แนะนำเราปฏิเสธกันยังไงคะ
อือฮึ
ก็เริ่มต้นกันมาจากอะไรล่ะบุหรี่ถูก
อือฮึ
อ่า
ไหมฮะแล้วก็มาโคคงโคเคน
แล้วแล้วคุณพี่ต้อมบอกเซโนยังไงคะเราเราไม่ต้องเข้าสังคมและเราจะพูดกับเขายังไงแนะ
มันเรามันอยู่ที่ตัวเราอะครับคือสุดท้าย
เราก็บอกว่าโน
ผมว่า
เนี่ยเราก็บอกว่าเราไม่เราไม่ได้รู้สึกอยาก
เลย
ผมว่าอะไรอะไรทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราการที่คุณบอกว่าติดแล้วคุณเลิกไม่ได้ผมไม่เชื่อ
จะทำ ใช่
อืม
ผมไม่เชื่อ
อยู่ที่ตัวเรา
ว่าเพราะว่าสิ่งเออมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นคุณสร้างมันขึ้นมาเองคุณก็สามารถจบมันได้ด้วยตัวมันเองเหมือนกัน
ถูกต้องติดผู้ชายเลิกได้ไหม
อ่ามันเป็นอ่า
ทำไมตอบช้าจังเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะเอาตอบมาแล้วตอบมาแล้ว
ติดผู้ชายเลิกได้ไหม
จะได้รับ react ตอบมาแล้ว
คือหนูอะเลิกได้แต่
แล้วก็ไม่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องอ้อมค้อมติดผู้ชายเลิกได้ไหม
หนูอะเลิกได้แต่ผู้ชายเลิกจากหนูไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
อ้ายสวยอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิขอจังหวะขอจังหวะให้แบบอ๋อเหรอบ้างสิ
โอเคโอเค
อ่ะ
เอออ่ะอ่ะติดติดผู้ชายเลิกได้ไหมอาจจะบิดเบรกแล้ว
หนูอะเลิกได้แต่ผู้ชายเลิกไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ่ะเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมากับอะไรดีๆน่าสนใจในรายการ
อ๋อ
อ๋อเห
อ๋อเห
เหรอ
รอ
รอ
Unstoppable, unstoppable, unstoppable. Save your pity for tomorrow when I'm smashing like a ball in the club, on the news. I'll be rocking like a rock star.